สวัสดีเพื่อนๆชาววันพุธค่ะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ทำนายดวงระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 สิงหาคมนะคะ ไพ่ในเรื่องทั่วไปสัปดาห์นี้เป็นเด็กถือไม้เท้า จะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แล้วก็มีโอกาสที่ดีเข้ามา คุณควรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาตนเอง แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างกระตือรือร้นนะคะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้ ส่วนไพ่การเงินขึ้น2ไม้เท้า มีเงินใช้จ่ายพอสมควรไม่ขัดสน ถ้าเดือดร้อนก็มีคนคอยช่วยเหลือค่ะ และคุณจะมองเห็นโอกาสทางการเงินที่ดีด้วย ทำให้ต้องวางแผนแล้วก็มีการตัดสินใจที่สำคัญ เรื่องงานขึ้น2เหรียญ คุณกำลังอยู่ในช่วงที่ต้องใช้ความสามารถในการปรับตัวแล้วก็ตัดสินใจค่ะ ต้อง balance ระหว่างงานหลายๆอย่าง เพราะต้องทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ก็ควรจัดลำดับความสำคัญของงาน แล้วก็ปรับสมดุลชีวิตกับการทำงานให้ลงตัวนะคะ จะช่วยให้คุณผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปได้ค่ะ สำหรับสุขภาพขึ้น10ไม้เท้า จะมีอาการปวดบ่าปวดไหล่หรือว่าปวดหลังนะคะ สืบเนื่องมาจากการทำงานนั่นเอง เรื่องของความรักขึ้น4เหรียญ คนโสดยังไม่พร้อมจะลำบากไปกับใครนะคะ เพราะฉะนั้นมีความคิดว่าถ้าจะมีใครสักคน จะต้องพร้อมโดยเฉพาะเรื่องการเงินค่ะ ส่วนคนที่มีคู่บ่งบอกถึงความมั่นคงในความสัมพันธ์ แต่ก็อาจจะมาพร้อมกับความรู้สึกหวงแหน ยึดติด ขี้หึงมากจนเกินไป จนทำให้รู้สึกอึดอัดค่ะ